ครับผม มื้อนี้ว่างๆ ครับ พามาเบิ่งนกในค่ายครับ มีสองตัว นี่ครับ เต้ย ขันเบิดมื้อครับ บ่ค่อยได้ออกต่อครับ บ่เชื่อนี่ เบิดมื้อนี่ เอา ครับ พาเบิ่งอีกตัวครับ นี่มาใหม่ ดิ้นอยู่ครับ นกใหม่ มนต์แคน เสียงน้อย เบิ่งหลายครับ นี่ครับ ตีนเขา ผมแค่นี้ก่อนนะครับ